หามุมแป๊บนึง ตรงนี้ได้ไหมได้เลย สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supissara R ค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะไปเที่ยวบ้านเพื่อนค่ะทุกคนคือตอนแรกนะก็มาเยอะ อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือกัน2คน ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ 8:30 เรานัดเขาไว้ 10 โมงค่ะ ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย ตัวออกเดินทางแล้วค่ะ ก็จะ ไม่ใช่ไปบอกให้เพื่อนออกมาเตรียมรับนะคะ เพราะว่าเรากลัวหมา
160ค่ะ มีของเต็มเลย
นี่มาถึงบ้าน เพื่อนแล้ว
โอ้โห นี่คือสูตรเอาไหม
โอ้โห นี่จดมาเองใส่อันนี้มา
จดตั้งแต่ 11 มีนา ทำมานานแล้ว
นาน นานมาก นี่คือใคร
เอออันนี้สูตรน้ำพริกกะปิ ทำกดใครมากด
จะกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นค่อยว่ากันไป เข้ามาในห้องแล้วเราก็ให้คุณติ่งเขาโชว์ของใช่ไหม เรากำลังพูดคุยอยู่กับคนทางอินเดีย ก็รอเขาเขาบอกว่าเขาจะกลับมานะคะ
กลับไปค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆทางไทยบ้างคะ
ไม่มีอะไรฝากค่ะ
เลิกเลยผ่านไปเราก็ทำชาบูกิน
เขาเย็นหนึ่ง
ไม่หยุดกับการกิน กินไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้เราจะไปดูสวนสัตว์ซาฟารีกันนะคะ
สปารีออก
มีผู้นำทางชื่อน้องแรดนะคะ
นกยิบใส่
นี่คือนกนะคะ นี่นะคะคือ วัวค่ะ
เอ็งถอนหายใจเสร็จแล้วทำไม
ผมละเหนื่อยใจกับเจ้าของ แค่ตัวเล็กนะคะ เธอไม่ต้องกลัวเราเราน่ากลัวอยู่แล้ว มันใครอ่ะ
ไม่ได้
สีนวล
อันนี้คือตั้งชื่อให้เลย